ในคัมภีร์เถรวาท ภพภูมิมาตรฐานมีสามสิบเอ็ดภูมิ ไตรภูมิแบบละเอียด แบ่งตามระดับกุศล อกุศล และกำลังสมาธิเป็นสามกลุ่มใหญ่ กามภูมิสิบเอ็ด อยู่ภายใต้อำนาจกามคุณ อบายภูมิสี่ ทุกข์จัด นรก นิรยะ ภูมิแห่งทุกข์ทรมานอันเกิดจากอกุศลหนัก ในคัมภีร์มีนรกใหญ่แปด และบริวารมากมาย แต่ทั้งหมดนับรวมเป็นนิรยะเพียงหนึ่งภูมิ เปรตวิสัย เปรต ภูมิของผู้มีความทะยานอยาก หิวกระหาย ไม่อิ่มด้วยบุญทาน อสุรกาย ภูมิของอสูรผู้มีโทสะ ริษยา ดื้อดึง สัตว์เดรัจฉานภูมิ ภูมิของสัตว์โลกทั่วไป อยู่ด้วยอวิชชา ตัณหาเข้มข้น มนุษยภูมิหนึ่ง มนุษย์ ภูมิกลางๆทุกสุขคละกัน เหมาะที่สุดแก่การสร้างเหตุเพื่อพ้นทุกข์ เพราะฝึกศีล สมาธิ ปัญญาได้ สวรรค์กามาวจรหก จาตุมหาราชิกา อยู่ชิดโลกมนุษย์ มีท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่ ตาวติงสา สวรรค์ของท้าวสักกะ พระอินทร์ ยามา ผาสุกร่มเย็นกว่าตาวติงสา ดุสิต ฐานะของโพธิสัตว์ทั้งหลาย เช่น พระศรีอริยเมตไตร นิมมานรดี สวรรค์ของเทวดา สำราญด้วยสิ่งที่ตนเนรมิต ปรนิมิตตวัสวัตดี สำราญด้วยสิ่งที่ผู้อื่นเนรมิตแล้ว ตนมีอำนาจเหนือ ภูมิสูงสุดในกามโลก สอง รูปภูมิสิบหก ผลจากสมาธิรูปฌาน จัดตามระดับฌาน ในอภิธรรม ใช้กรอบห้าฌาน ทำให้ชั้นแบ่งออกเป็น สาม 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 เจ็ด รวม สิบหก ชั้นรูปฌานที่หนึ่ง พรหมชั้นบริวาร พรหมชั้นปุโรหิต มหาพรหม ชั้นรูปฌานที่สอง ปริตตาภา สว่างน้อย อัปปมานาภา หาสว่างที่สุดมิได้ อาภัสรา เรืองรอง ชั้นรูปฌานที่สาม ปริตตสุภา งามน้อย อัปปมาณสุภา หางามที่สุดมิได้ สุภกินหา งามไพบูลย์ ชั้นรูปฌานที่สี่ เวหัพลา ผลไพบูลย์ อสัญญีสตา สัตว์ผู้มีแต่รูปกาย ไร้เวทนาหรือสัญญา อวิหา สุทธาวาสชั้นที่หนึ่ง อัตตปา สุทธาวาสชั้นที่สอง สุทธัสสา สุทธาวาสชั้นที่สาม สุทธัสสี สุทธาวาสชั้นที่สี่ อกนิฏฐา สุทธาวาสชั้นที่ห้า สูงสุดในรูปภูมิ สุทธาวาสห้า เป็นที่อยู่ของพระอนาคามีเท่านั้น สาม อรูปภูมิสี่ ผลจากสมาธิอรูปฌาน อากาสานัญจายตนะ ฌานในอากาศอันไม่สิ้นสุด วิญญาณัญจายตนะ ฌานในวิญญาณอันไม่สิ้นสุด อากินจัญญายตนะ ฌานในไม่มีอะไรเลย เนวาสัญญานาสัญญายตนะ ฌานที่สัญญาละเอียดจนไม่อาจกล่าวว่ามีหรือไม่มี เนวาสัญญานาสัญญายตนะ หมายเหตุ ในการนับ สามสิบเอ็ด ภูมิแบบเถรวาท จะนับกามภูมิ สิบเอ็ด รูปภูมิ สิบหก อรูปภูมิ สี่ เท่ากับ สามสิบเอ็ด ภูมิที่ สามสิบสอง ตามสำนวนไทย พระนิพพาน โลกุตตรธรรม ภาวะดับกิเลสและทุกข์โดยสิ้นเชิง ไม่ใช่แดนเกิดแต่เป็นความพ้นจากทั้งกาม รูป อรูป จึงมักเรียกแยกต่างหากว่าโลกุตตรภูมิ และเมื่อบางตำราไทยนับรวม จึงกลายเป็นภพภูมิ สามสิบสอง ถ้าตามมาตรฐานคัมภีร์ สามสิบเอ็ด ภูมิ กาม สิบเอ็ด รูป สิบหก อรูป สี่